ก่อนจะรับพร
อืม ก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคนนะ อ่ากิจกรรมที่ เราได้ทำแต่เมื่อวานมาเมื่อคืนนี้ตลอดถึงตอนเช้านี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่าครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้กับผมก็ขอ ขอบขอบคุณครูบาอาจารย์และตลอดถึงญาติโยมด้วยที่เดินทางมาร่วมงาน ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมด้วยนะ แต่มาปลื้ม ตื่นเต้นก็พูดไม่ค่อยออกนะโยมเนาะยังไงก็ขอ ให้ทุกท่านทุกคนทุกองค์ที่เดินทางมาร่วมงานกันครั้งนี้ ขอให้ ท่านเดินทางกลับวัด โดยความปลอดภัยและญาติโยมก็เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกท่านทุกคน เทิน
สาธุ อ้าวเมื่อกี้นี้ก็ได้ฟังจากหลวงพ่อผู้เป็นเจ้าวาด ในฐานะที่กระผม และอาตมา เป็นประธานตอนเช้า ก็ขอ อนุโมทนา บุญคุณครูบาอาจารย์ที่ ได้เดินทาง เสียสละจากวัดอาวาสต่างๆมาถึงวัดป่าเทพสถิต อำเภอ เทพ วัดป่าโพ อะไร วัดป่าเทพโพทองขออภัยด้วยนะ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ขออนุโมทนา กับน้ำใจศรัทธาญาติโยม ทุกสารทิศ ที่เราได้เดินทางมาเมื่อเมื่อกี้นี้หลวงพ่อได้นับดูพระ ก็เกือบถึงร้อยรูปทั้งอยู่ด้านในด้วย เฉพาะอยู่ที่นี่ก็ประมาณหกสิบกว่ารูป และอยู่ด้านในอีกด้านทิศใต้ ก็ถือว่าปีละครั้ง ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็บางทีบุญกฐินหรืออะไรต่างๆเดือนเดียวครูบาอาจารย์ก็อยากจะมาอยู่แต่ก็ บางทีก็ ติดภารกิจนิมนต์สองสามวัดก็มีห้าวัดก็มี แต่ช่วงนี้ ท่านพระครูและก็ญาติโยมผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาได้ ทำพิธีเกี่ยวกับ นำทองเปลวมาติดพระประธาน พระชินราชที่สองก็ <coughs> ได้บรรจุพระสารีริกธาตุ บนเศียรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อคืนนี้ เพราะฉะนั้น บุญบารมีที่ท่านทั้งหลาย ได้เดินทางมาร่วมทั้งฝ่ายพระสงฆ์ทั้งญาติโยมแล้วก็ <coughs> มีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อพระครูสมโนท่าน ได้จัด บริการเกี่ยวกับโรงทานโรงครัว ให้สะดวกสบายมาจากวัดสาขาต่างๆก็มีหลายแห่งอันนี้ก็ขออนุโมทนาน้ำใจ กับท่านพระครูแล้วก็ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาถือว่า วัดของเรา ได้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วคือสมบูรณ์หนึ่งก็คือเสนาสนะวัตถุ ที่สองก็ครูบาอาจารย์ก็ท่านก็อยู่ประจำ ที่สามเราก็ได้บ่อน้ำ <coughs> อันใสสะอาด ก็คือหลวงพ่อพระครูท่านมาอยู่ที่นี่ ทำให้ พวกเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ ได้ยินได้ฟังได้เห็นเราจะเห็นได้ว่าเข้ามาที่วัดที่สำนัก ทั้งพระภิกษุสามเณรก็เป็นที่ปลื้มใจเพราะว่าสะอาดสะอ้านจัดระบบระเบียบได้ อย่างสวยงามเรียบร้อยดีก็ ขอชื่นชมกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสทั้งญาติโยม ที่อุปถัมภ์ให้ความสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมก็ขออนุโมทนาให้ท่านทั้งหลายมีความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยบุญกุศลในครั้งนี้อาตมาภาพที่เป็นประธานก็ไม่มีอะไรนอกจาก ความดีมอบให้ทุกๆคนเมื่อผู้ที่อยู่ที่นี่ก็มีความสุขกายสบายใจ ผู้ที่เดินทางไปก็ขอให้ปลอดภัยเดินทางให้ถึง วัดถึงบ้านถึงภูมิลำเนาด้วยความสวัสดีขอเจริญพร เอาตั้งใจรับพรนะ เอาตั้งใจรับพรก่อนพอออกจะเฝ้าตัก รับพร มืออื่นบ่ได้ยะถาให้เลย <laughs> เอาตั้งใจเด้อตั้งใจ <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนราโสยะถา มณิโชติราโสยะถา สัพพะโรโควินาศตุ ตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสนิจังทาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังอาทาสิเมอากาสิเม สักขาจเม เปตานังทักขินังทัชชา กตามนุสสรังนาหิรุนังวาโสโกวะ ปริเทวนา นาตัง ยาเอวังทิทันติยาตโย อายัญจักโคทักขินาทินนาสังฆามิสุปฏิทิตา ทีฆารตังหิตายัสสะทานาโสปกปติ โสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานาภูชาจกตาอุลารา ปาลัญจะภิกขุนามนุปทินัง ปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ อายุโทภลโททิโร สุขาสทาตาเมธาวีสุขังโสติคาชติอายุนทาตวาพลังวันนาสุขันจะปฏิภาณโท ทีขาโยยาสวาหุนติ ยาทุปปาชติติภวตุสัพพมังคลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิ ภาวันตุเต